ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับ วิถีชาวบ้าน หรือบ่าวต้นกล้านะครับ มื้อนี้จะพาออกมาชมทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศยามเช้า ตะวันก็ยังบ่ขึ้นนะครับ ปกตินี่ ตะวันจะขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงจะเข้าฤดูหนาว แดดก็เลยยังบ่ออก หมอกก็เริ่มหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพ เห็นแล้วก็คิดฮอดอดีต กลับมาอยู่บ้านก็กลับมาเบิ่ง นี่ครับ ฮวงข้าวกข6ฮวงข้าวกข6ปีนี้ใส่กข6เบิดครับ คาดว่าปีนี้ก็สิได้หลายตันเติบแต่ว่าก็สิข้าวก็สิราคาถูก เฮามาเบิ่งมาลุ้นกันครับ ผมจะได้หยังน้อนี่ผมมายามเช้านี่ มีน้ำกระเพื่อมอยู่ในนี้อิหยังน้อ ว่างเปล่า ว่างเปล่าก็เหยียบแม่งมันไว้นี่แหละ บ่อยากได้อะไร มันบ่รักดีนะ มันบ่รักดีมันบ่อยากได้ก็เหยียบมันไว้นั่นแหละครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปีนี้หวังว่าสิให้น้ำท่วมสิได้ เงินเยียวยาน้ำท่วมปีนี้มันบ่ท่วมครับพี่น้องข้าวละเต็มท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ เฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้คนผู้เดียว โอ้ย เหยียบมันวะ ครับ นี่คืออยู่จังหวัดอุดรนะครับอำเภอหนองหาน บรรยากาศยามเช้าๆเย็นสบาย บ่มีควันพิษ หายใจก็สดชื่นนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปทางเถียงนา พอดีนาผมเป็นนา ติดทางนะครับทางยาวนำถนนนำนาไปเลย ก็เลยสำบายแน่บ่ได้ย่างบุให้นาให้นา อยากมาสวนทางนี้ก็ขี่รถอยากไปสวนน้ำบุญก็ขี่รถอย่างเดียว อยู่บ้านเราสบายกว่าเยอะ ครับคลองด่าน ห้วยด่านนะครับ โอ้ย หนาวพี่น้อง ขี่รถทอลมหนาว โอ้ย บ่มีแนวใส่จะสิพายมาหยัง เขาก็ปนหญ้านะพี่น้องขนาดเขาดำด้วยนี่ จั่งใดผมสิเกี่ยวได้ อันนี้ก็รีสอร์ทนะครับ เฮ็ดไว้แต่นอนเว้น เฮ็ดไว้แต่นอนเว้น หม้องนี้ก็เป็นหนองสานะครับ หนองสาน้อยข้างด่าน เอาไว้แต่มาอาบน้ำนะครับ นอนเว้นตื่นขึ้นก็มาลงมาอาบน้ำ โอ้ยคู่สาผม วันป่าอเมซอน บูแตกบ่น่าคือหกแท้ เอ้ย หกแท้พี่น้อง อิหยังวะ บ่มีแน่ อันนี้ มาชมอันนี้พี่น้อง ฮอยมันกัด นางคุลูเอ้ยอยู่ไสน้อ ว่างเปล่านะครับ โอ้เขาออกแล้ว เขาเบาะแล้วนะครับเป็นผีเสื้อไปแล้ว คุลูนางอั่ว เขาอันนี้เขาออกไป อันนี้ก็บ่มีแล้วครับออกไปแล้ว อันนี้ก็เลี้ยงปลานะครับ หนองสา เลี้ยงปลาไว้ ปลาก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ ก็จะเป็นปลาค่อปลา เข็ง ปลาเข็งกับปลาเข็งนาบ้านเฮานี่นะครับแต่ว่ามันตัวใหญ่ เอาหัวอาหารมันกิน เลี้ยงปลาแบบบ่ลงทุนนะครับ อาศัยปลาธรรมชาติจับได้ก็มาปล่อยให้มันออกแม่แพร่ลูกนะครับ ลดต้นทุน ราคาก็จะ ปลาธรรมชาตินี่ราคาก็จะแพงกว่าปลา เลี้ยงปลาดุกปลานิลปลาหยังเฮานะครับ ว่าปลาธรรมชาติเฮาก็สิเป็นปลาค่อปลาดุกปลาเข็ง อย่างถูกๆก็โลละ50 บาทแล้วครับปลาเข็ง ผู้ใดสนใจก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เลี้ยงปลาธรรมชาติ ให้เขาหากินแบบธรรมชาติ เราบ่ต้องลงทุนอิหยังลงทุนแต่ไปพ้อหม้องใดก็เอามาใส่นะครับ แต่เดี๋ยวเขาก็ออกแม่แพร่ลูกกัน อันนี้ผมก็ใช้เวลา ปีหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ ช่วงฝนตกผมก็เก็บได้ ตัว ปลาค่อก็ส่ำด้ามมีดกันเบิดแล้วลอยคุลูคีรีกันเบิดแล้ว ว่ามันออกแม่แพร่ลูกปลาลูกคอกก็20กว่าหมู่นะครับ มันออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ ผมก็เอาด่างอ้อม บ่ให้มันออกมาได้ ปลาซิวแทบจะบ่มีเลยครับ เพราะว่าปลาค่อมันหลาย ก็มีปลาน้อยแหน่ก็สิปลาสลิด ปลาสลิดผมก็ โลละ60 บาทนะครับปลาสลิดอยู่นี่ก็มี เกี่ยวข้าวแล้วเดี๋ยวจะมาสูบขายให้เบิ่งนะครับว่าจะได้เงินจักหมื่น ได้เงินพอหมื่นบ่ แต่ว่าได้เท่าใดก็เป็นกำไรเบิดล่ะครับเพราะว่าผมบ่ได้ลงทุนพอบาท น้ำก็บ่ได้ลงทุนสูบมาใส่นะครับ หนองสานี่ก็แม่นพ่อเป็นผู้ขุดถิ่มไว้ให้ เป็นมูลเป็นมั่งเอาไว้ให้นะครับมีแต่ผมมาเจริญรอยตามต่อ พอตายปุ๊บก็ได้กลับมาอยู่บ้านเป็นหมู่แม่จักสิเฮ็ดหยัง มาอยู่บ้านนี่ได้10 ปีแล้วครับยังบ่ไปไสมาไสอยู่จับจุดยังบ่ถูก จักสิเฮ็ดอิหยังค่อยสิมีคือเขา เผาถ่านก็เผานะครับ เผาถ่านแบบง่ายๆ เอาแบบรุ่นใหม่ไปผสมรุ่นเก่านะครับเผาถ่านเตาถ่านของผม เอาท่อซีเมนต์นะครับ2ท่อ ต่อกันก็เป็นเมตร20ความยาวความลึก อยู่นี่ก็ได้วัง5 ศอกเกือบ6 ศอกนะครับเตาถ่านผม ก็ บ่ต้องย้านว่ามันทะลุว่ามันหยังนะครับเพราะว่า ข้างในมันเป็นปูนท่อปูนผมก็เอาดินเหนียวโอบ ติดง่ายครับ ครึ่งชั่วโมงติด บ่ได้เสียบ่ได้เปลืองฟืนหน้าเตา วันนี้ผมเอาฟืนใส่เต็มแล้ว อันนี้ผมก็เอาฝานะครับ ปิดง่าย เอาดินโอบโอบโอบต่อแค่ห้อยต่อเท่านั้น ผู้ใดเห็นแล้วอยากเลียนแบบกับบ่ได้สงวนนะครับบ่ได้ จดลิขสิทธิ์ผู้ใดสนใจก็เฮ็ดเอาเลยครับนี่ หรือบ่เข้าใจออกมาเบิ่งตัวจริงแล้วจั่งค่อยไปเฮ็ดก็ได้ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่ครับด้นที่เหลือ ผมก็บ่ได้เผามาโดนแล้วผมบ่มีเวลา อันนี้ต้นกล้วยปลูกไว้ก็จักสิยังหรือบ่ยัง เกี่ยวข้าวแล้วพ้อกันเด้อป่าหญ้าเอ้ย รกเหลือเกินบ่กล้าย่างต่อครับ ย้านพ้องู โอ้ย อากาศเย็นสบายครับ อากาศนี่ บ่ต้องเป็นห่วงเลยครับนี่ มาเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซองก็ได้ กลับมาบ้านเมืองเฮาเด้อพี่น้อง อยู่ไสก็บ่ยั่งยืนส่ำอยู่บ้านเฮานะครับ แม่นอยู่กรุงเทพฯเป็น 10 ปี 20 ปี ผลสุดท้ายมาเขาเลิกจ้าง เขาก็ต้องกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่เฮานะครับ มาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ผมจะได้ถ่ายชมบรรยากาศนำบ้านเฮา เมื่อที่มีการฮาเฮสังสรรค์ ก็จะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็อย่ากดข้ามนะครับ ซอยเป็นกำลังเฮียแรงใจให้วิถีไทบ้าน หองก็หัดเฮ็ดถ่าย หองก็หัดถ่ายยูทูบ ซอยกดแชร์ ช่วยกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับ สวัสดีครับ